เห็น God Slayer เกิดแบบนี้อลิสอย่างเจ๊ก็รีบหอบขาสั้นๆวิ่งไปโซนพื้นที่บริเวณนั้นโดยพุ่มต้องสงสัยแรกเลยก็คือพุ่มด้านหลัง God ว่าแล้วเจ๊ก็สาด ulti ลงไปโซนและแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามก็แตกกันออกมาอย่างกับแมลงสาบแตกรังพอเห็นแบบนี้แล้วป่าที่พยายามจะเอา God อยู่ก็เลยเลิกเอา God ก่อนจากนั้นเพื่อนๆก็แยกกันไปทำเลนแล้วช็อตนี้เองเจ๊ก็มีโอกาสได้ช่วยกันเก็บ kill เอนโซฝั่งตรงข้ามไปทีนี้หลังจากนั้นเจ๊ก็กลับไปวนเวียนอยู่รอบๆ God Slayer แล้วดูเหมือนว่าป่าเนี่ยพยายามที่จะเปิด God ทั้งที่เจ๊คิดว่ามันยังไม่ใช่ timing ที่ดีสักเท่าไหร่นะอย่างไรก็ตามคิดว่า carry กับ mage เนี่ยควรจะมารวมได้แล้วเจ๊ก็เลยพิมพ์เรียก carry ไปและเพราะมัวแต่พิมพ์แบบนั้นนั่นแหละก็เลยประมาทโดนนางเทนไถแล้วก็ปิด kill ไปอันนี้แน่นอนว่าเจ๊โง่เองไม่โทษใครแต่ที่ปวดใจคือการเห็นเพื่อนๆโถมกันเข้า fight แล้วสุดท้ายก็ค่อยๆทยอยกันขิดไปนั่นเองยังดีนะหนูที่จังหวะนี้เนี่ย carry ทีมเจ๊ยังรอดชีวิตอยู่ก็เลยยังพอถูๆไถๆเคลียร์ creep กันไปก่อนได้เพราะว่าอย่างไรก็ดีทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้ God Slayer ตัวนี้ไปแล้วและเมื่อได้ God มาเป็นไงล่ะจ๊ะทีนี้ก็อ้วมกันเลยทีเดียวเพราะนอกจากเขาจะใช้ God ดันเลนกลางแล้วทีมฝั่งตรงข้ามยังเลี้ยง wave creep เลนข้างแล้วก็โถมมันเข้ามาดูทรงแล้วเหมือนกับต้องการให้ป้อมโมเจ๊แตก3ทางไปเลยทีเดียวนาทีนี้บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามฮึกเหิมมากถึงขนาดที่นางด้ากล้าเข้ามาล้วงเทลต่อหน้าต่อตาพวกเจ๊แล้วก็อย่างที่รู้กันนะจ๊ะหนูคนห้าวมากินข้าวผ่านธูปในท้ายที่สุดนางด้าก็เลยได้กลับบ่อทางลัดก่อนใครเพื่อนแต่ไม่ต้องห่วงว่านางด้าจะเหงานะจ๊ะเพราะพริบตาเดียวหลังจากนั้นเจ๊กับเทลก็ช่วยกันส่งเอนโซกลับบ่อไปในเวลาที่ไล่เลี่ยกันและแม้ว่ามารอสจะถูกเอลสูเก็บไปเสียอย่างนั้นทว่าทีมพวกเจ๊ก็ยังคงเคลียร์ wave creep ที่เหลือได้ทันทำให้ในตอนนั้นป้อมยังคงไม่แตก3ทางและใช่แล้วจ้ะหนูหลังจากนั้นทีมโพเจก็ช่วยกันประคับประคองสถานการณ์จนสามารถดึงเกมมาให้ถึงนาทีที่ God Slayer ตัวถัดไปเกิดทีนี้ระหว่างที่เพื่อนๆแยกกันไปทำเลนอยู่นี้เจ๊ก็เลยเริ่มต้นมาโซนพื้นที่บริเวณใกล้ๆ God โดยเลือกที่จะซุ่มอยู่ในพุ่มทีนี้ทีแรกก็คิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะก็กะจะ warp กลับแต่กลายเป็นว่าขณะที่กำลังจะ warp กลับอยู่นั้นก็บังเอิญเห็นนางเทนแวบๆจ้าเจ๊จึงได้รู้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเริ่มเอา God Slayer แล้วดูสิจ้าหนูมีตั้งหลายพุ่มนางเทนนางมุ่งมาเช็คพุ่มตรงนี้แล้วก็นั่นแหละจ้าเจ๊ก็รีบชิงออกจากพุ่มทีนี้เนี่ยเจตนาก็กะจะบังคับให้ God เนี่ยมันรีเลือดใหม่เฉยๆแต่กลายเป็นว่าจังหวะนี้นางเทนไปไถเพื่อนเจ๊ส่วนเจ๊เองถูกเอนโซเกี่ยวแล้วก็ขิดไปแน่นอนว่านางเทนไล่ไถกะจะเอาเทลให้ได้โดยมีเอนโซมาเติมอย่างที่เห็นจ้าว่าเทลขิดไปแต่ด้วยความที่มีเกราะเกิดนางก็เลยฟื้นขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะถูกนาตายาสาด skill ใส่และแล้วเทลก็เลยขิดไปแต่ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเพราะหลังจากนั้นเพนทีมเจ๊ก็สามารถไปปิด kill นาตายาได้ก่อนที่จะกลายเป็นฝ่ายถูกเอลซูส่งกลับบ่อทางลัดสรุปผลของ fight นั้นคือไม่มีใครได้ God ตัวนี้ไปครอบครองแน่นอนจ้ะมันต้องเกิด fight ใหญ่ขึ้นอีกครั้งเพื่อที่จะแย่งชิง God Slayer ตัวนี้แน่ๆแล้วก็เป็นไปตามคาดโดยมันเริ่มจากเทนไถเข้ามากลางวง fight ทีนี้แนวหลังของพวกนางก็เปิดสิจ้าเพนก็เลยไปล้วงนาตายาจนเกือบจะขิดไปแต่นาตายาก็หนีไปได้ไม่ไกลเพราะหลังจากนั้นเจ๊ก็ตามไปปิด kill นาง ในส่วนของเทลนั้นเมื่อครู่นี้ก็สามารถปิด kill เทนไปได้ และด้วยความที่จังหวะนี้ wave creep มันมาแล้ว พวกเราก็เลยเดินตาม wave creep ขึ้นไป แล้วก็สามารถดันป้อมกลางของพวกเขาแตกลงได้ และใช่แล้วจ้าจังหวะสวยขนาดนี้ทีมโมเจก็รีบถอย เพื่อที่จะมุ่งตรงไปเอา God Slayer ตัวนี้ แน่นอนว่าเจก็ปล่อยให้เพื่อนๆไปช่วยกันตีโดยที่เจเนี่ยมาโซนเอาไว้ที่พุ่มตรงนี้ และแล้วกว่าพวกเขาจะรู้ทันทีมโมเจก็ได้ God Slayer ตัวนั้นไปครอบครอง และพอได้ God แล้วนาทีนี้ก็ได้เวลาขึ้นบ้านใหญ่ของพวกเขาแล้วจ้า และแล้วหลังจากที่เล่นมาเกือบ 28 นาทีพวกเราก็สามารถขึ้นมาใหญ่ของเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุด โอ้โหหนูเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่นอกจากเจจะได้1ดาวแล้วยังได้ MVP มาครอบครองด้วย แน่นอนว่าเจย่อมดีใจ เพราะกว่าจะได้มานั้นไม่ได้ง่ายเลยจริง ๆ